สรุปความว่าจะอย่าขาดจากอะไร จะต้องมีความรู้สึกที่เป็นอตัมมยตาต่อสิ่งนั้น ใช้คำว่าอย่าขาดนี่เป็นคำธรรมดามาก เป็นเรื่องของผัวเมียก็จะอย่าขาด แต่ไม่ใช่เรื่องของผัวเมียก็ใช้คำคำนี้ได้ คือไม่ไปหลงรักมันอีกต่อไปเนี่ยเรียกว่าอย่าขาด เรื่องกามารมณ์ก็ดีเรื่อง อำนาจวาสนาก็ดีเรื่องบุญเรื่องกุศลก็ดีแม้แต่เรื่องสวรรค์ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ของทุกคนต้องการจะไปสวรรค์ เป็นเรื่องที่น่าหัวที่สุดเรื่องสวรรค์ ตักบาตรช้อนหนึ่งได้วิมานหลัง นางฟ้าห้าร้อย มันมีอะไรที่ได้กำไรมากขนาดนี้บ้างมันมีอะไรที่ไหนที่มันได้กำไรมากขนาดนี้ ตักบาตรช้อนได้วิมานหลังเป็นเจ้าของวิมานมีนางฟ้าห้าร้อย แล้วไม่คิดดูบ้างว่าผู้ชายคนเดียวแล้วผู้หญิงห้าร้อย จะอยู่กันอย่างไรมันก็เป็นโรคเอดส์ตายหมดแหละ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ที่ผู้หญิงคนผู้ชายคนเดียวผู้หญิงห้าร้อยหรือผู้ชาย ผู้หญิงคนเดียวผู้ชายห้าร้อยมันก็เป็นโรคเอดส์ตายหมดเหมือนกันนะ สวรรค์มันจะมีค่ากันได้ที่ไหน แต่มันก็เป็นที่ตั้งแห่งความต้องการที่ตั้งแห่งความ ยึดมั่นถือมั่น อย่างยิ่งเพราะอำนาจของอวิชชา ที่ทำทำปิดปิดบังไว้ไม่เห็นความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมจิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตา กระทั่งอตัมมยตามองไม่เห็น จำไว้แล้วก็ศึกษาลำดับมันมันเป็นลำดับที่ส่งต่อกันมา อนิจจังทำให้เห็นทุกขังทุกขังทำให้เห็นอนัตตา ก็ทำให้เห็น ธรรมติตตาแล้วเห็นธรรมนิยามตาเห็นอิทัปปัจจยตา แล้วก็ส่งให้เห็นสุญญตาส่งให้เห็นตถาตาส่งให้เห็นอตัมมยตา ถ้าเห็นอตัมมยตาแล้วหลุดขาดพึง มันก็ตัดเชือกลูกนิมิตหล่น ลงหลุมตุ้มเลย สับเชือกมันขาดมันก็หล่น ตุ้มไปเลย อิทัปปัจจยตาเป็นจุดที่มันจะขาดพึงหลุนหล่นตุ้มไปเลยอตัมมยตาเป็นอย่างนั้น กูไม่เอากับมึงอีกต่อไปนี่มันอยากขาดนะ อาตมาก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังจะชอบหรือจะไม่ชอบ จะสนใจหรือจะไม่สนใจ แต่มันมีอยู่อย่างนี้มันมีอยู่ในพระบาลีอย่างลึกซึ้ง ซ่อนอยู่อย่างเป็นหมันที่ไม่มีใครเอามาใช้พูดจา ทำความเข้าใจแต่ว่ามันมีอยู่ พระพุทธเจ้าตรัส มีฐานะเป็นเรื่องละเอียดละเอียด เป็นยอดอภิธรรมไปซะอีกยอดของอภิธรรมไปซะอีก นานัตตะอุเบกขากำจัดอำนาจของกามารมณ์ เอกัตตะอุเบกขากำจัดอำนาจของนานัตตะอุเบกขา และอาตัมมยตากำจัดอำนาจของเอกัตตะอุเบกขาเป็นขั้นสุดท้าย กามารมณ์มันเป็นเรื่องต่ำทรามไม่ต้องพูดทีนี้อุเบกขาไม่ใช่กามารมณ์จะมีอารมณ์หลายเรื่องหลายอย่างซับซับซ้อนซ้อนก็เรียกว่านานัตตะอุเบกขา อุเบกขาที่เข้มข้นเหลือเพียงอย่างเดียวอารมณ์เดียวสิ่งเดียวก็เรียกว่าเอกัตตะอุเบกขาก็ยังผูกมัดอยู่นะ เพราะมันทำให้หลงพอใจ ในความสุขแม้เป็นความสุขที่เกิดมาจากอุเบกขามันก็ยังหลงอยู่ มันต้องออกไปใช่หมดหมดสิ้นไม่มีเหลือ ความรู้สึกที่เป็นอตัมมยตาย่อมกำจัดอำนาจของเอกัตตะอุเบกขา คำเหล่านี้จะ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 ฟังถูกหรือไม่ฟังถูก มันก็ยังสงสัย จะเป็นการเป่าปีให้เต่าหลับไปเสียหมด ก็ไม่รู้ ขออภัยที่ต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ เนี่ยต้องพูดท้าทายอย่างนี้ไม่งั้นจะไม่สนใจ ถ้าอาตมากลายเป็นเป่าปีให้เต่าฟัง ใครเป็นเต่า ก็คนที่ฟังไม่รู้เรื่องนั่นเป็นเต่า นี่มันก็เหนื่อยกันทั้งสองฝ่าย ก็ช่วยทำความเข้าใจกันให้ดีๆให้เข้าใจบ้างอย่าให้เป็นการเป่าปีให้เต่าฟังหรือเป่าปีให้แรดฟัง ทำนองนั้นมันไม่ไหวนะ นี่วันนี้ไม่ต้องการจะพูดอะไร เพราะว่าอตัมมยตามันขึ้นสมอง ด้วยความหวังว่าจะให้ท่านทั้งหลายเข้าใจให้จนได้ไม่เหนื่อยเปล่า ขอร้องว่าแม้แต่เพียงชื่อของมันอุตส่าห์จำให้ได้ทำไมมันจะแปลกกันหน่อยอตัมมยตาอตัมมยตาฟังไม่เป็นภาษาเลย ความหมายของมันคือไม่ จำเป็นที่ต้องอาศัยสิ่งนั้นมาทำความพอใจหรือทำความสุขหรือทำความอะไรอีกต่อไปเพราะมันล้วนแต่หลอกทั้งนั้นกัดทั้งนั้น เผาทั้งนั้นผูกพันทั้งนั้น ผูกมัดรัดรึงทิ่มแทงทั้งนั้นไม่เอากับมันแล้ว นี่แหละกูไม่เอากับมึงแล้ว อะไรที่เคยทรมานใจมามากมามาพอแล้วถึงที่สุดแล้วกูไม่เอากับมึงแล้ว นี่มันเป็นการหย่าขาด ยิ่งกว่าหย่าขาดทางผัวเมียซะอีก ผัวเมียไม่ได้หย่ากันจริงอะหย่าตามกฎหมายแต่มันยังรักกันอยู่ยังแอบไปมาหาสู่กันบ่อยไม่ตันไม่เท่าไรมันกลับแต่งงานกันอีกก็มี มันไม่ได้หย่าขาดจริงๆเพราะว่าอุปาทานความยึดมั่นมันยังมีอยู่ แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องของญาณของวิปัสสนาญาณของมรรคญาณ มันเกิดอตัมมยตาอย่างนี้แล้วมันหย่าขาดจริงขาดเด็ดขาดขาดไม่กลับไปอีกเลยกูไม่เอากับมึงอีกแล้ว อยากจะพูดว่าอุตส่าห์มาจากที่ไกลมาเวียนเทียนมามาฆบูชาที่นี่จะได้อะไรคุ้มกัน จะได้อะไรคุ้มกัน มาจากกรุงเทพหรือไกลกว่ากรุงเทพมาจากยะลาปัตตานีอะไรนี้จะได้อะไรคุ้มกัน อาตมาก็รับผิดชอบโดยตนเองไม่ต้องมีใครบังคับว่าถ้าเขาไม่ได้อะไรคุ้มกันแล้ว ยมบาลเล่นงานอาตมา เขกหัวตีกับบาลอะไรก็ตามเรื่อง พยายามทำให้ผู้มาแต่ที่ไกลนั่นได้รับประโยชน์อะไรมันคุ้มกันเลือกแล้วเลือกเล่าเลือกแล้วเรื่องอีกทุกปีเลย ท่านจึงบอกอะไรให้ใหม่ทุกปีเรื่องหนึ่งข้อหนึ่งทุกปี แล้วก็ถือว่าข้อนี้วันนี้บอกเรื่องนี้ปีนี้บอกเรื่องนี้ ให้เข้าใจเรื่องอตัมมยตา ให้เข้าใจจนเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้เหมือนเรื่องทั้งหลายที่ได้บอกไปแล้วแล้วก็ได้ใช้เป็นประโยชน์ได้จริง เช่นเรื่องสุญญตาเรื่องตถาตาเรื่องอิทัปปัจจตาเป็นต้น ขอทบทวนว่าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก และพระธรรมนั่นแหละออกมาเป็นปริยัติคือการเล่าเรียนเป็นการปฏิบัติ แล้วก็ได้ผลของการปฏิบัติ ได้ผลของการปฏิบัติมันก็เริ่มมาตั้งแต่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นอย่างนี้แล้วรวมกันแล้วก็เรียกว่าเห็น ธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตา เมื่อเห็นเป็นอิทัปปัจจยตาแล้วก็เห็นว่างจากตัวตนคือสุญญตาเห็นตถาตาเห็นเช่นนั่นเองก็เห็นเช่นนั่นเองก็อย่าขาดกัน เป็นอตัมมยตา ฟังดูแล้วก็น่าหัวตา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 ทั้งนั้นนะ อนิจจตาทุกขตาอนัตตาอนัตตานี่ ธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตา อิทัปปัจจยตา สุญญตาตถาตาอตัมมยตา ตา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 ทั้งนั้นเลย นะครับว่าตาตานั่นแปลว่าความความ ความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตา <coughs> ความตั้งอยู่ ตามธรรมดา ความเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดา ความอาศัยเหตุปัจจัยแล้วเกิดขึ้น ไม่มีตัวตนในแท้จริงที่ไหนจึงเป็น สุญญตา ว่างจากตัวตนและเป็น ตถาตาคือความเป็นเช่นนั้นเอง ในที่สุดก็เห็น เอากับมันไม่ไหวแล้วเว้ย คือความที่เอากับมันไม่ไหวแล้วเว้ยนั่นน่ะคืออตัมมยตาอตัมมยตา ใครมาถึงอันก่อนขั้นนี้รอดตัว เป็นพระอรหันต์ไม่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 มัวเป็นแค่พระโสดาสกิทาคานะอยู่ คือมันอย่าขาดจากสังขารการปรุงแต่ง มันอย่าขาดจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น หมดสิ้นอวิชชาสวะ หมดสิ้น อวิชชานุสัย พวกอวิชชาทั้งหลายมันก็หมดสิ้นไป เรื่องมันก็จบ